อะระหะโตสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาสิทธิ พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณพระมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษาองค์วิกาวิติ
หนึ่งสี่สี่ครับ เชิญครับหนึ่งสี่สี่
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่
เอาหนึ่งสี่ห้าเชิญครับหนึ่งสี่ห้า
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาสิทธิเอหิเอหิพุทโธนะโมพุทธายะสิทธิโอมสิทธิมาเจชัยโพระพังสัพพะเทวามหาสุขังสุวัตติยาสิทธินานามาคถาอาคะมยะสิทธิพมาจะอินลายะเวสุวรรณนวิสนุกันเจวะนะมามิโลกบลายะนะมามิหังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษา ตาลืมตารู้สึกตัวลืมตาเออ
เอาหมายเลขหนึ่งสี่หก เชิญด้านหน้าเลยครับ เอาก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ให้ศิษยานุศิษย์ที่เดินทางเพิ่งมาถึง ก็ดี ถ้าเดินทางมาแล้วก็ขอขอเชิญด้านใน มาลงทะเบียนที่หน้าโต๊ะ วันนี้เป็นวันมงคลวันหนึ่ง ที่เราศิษยานุศิษย์มารวมกัน มาประชุมที่นี้เพื่อระลึกถึงบุรพาจารย์ของเรา
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาสิทธิโอมสิทธิโอมอิติสิทธิมาชัยชัยโพระพังสัพพะเทวามนุสสานังมหาสุขังสุวัติยาสิทธินานามหาคาถาอาคะมยะสิทธิพมมาจะอินลายเวสุวรรณวิษณุกันเจวะนะมามิโลกะปลายะนะมามิหัง
อย่างน้อย เรามาระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเรา เอาศิษยานุศิษย์หมายเลขหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เชิญครับ ร้อยสี่สิบเจ็ด
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิโอมสิทธิโอมอิติสิทธิมหาชัยชัยยะโกระพังสัพพะเทวามนุสสานังมหาสุขังสุวัตติยาสิทธินานามหาคาถาอาคะมายะสิทธิพมาจิลายเวสสุวรรณวิษณุกันเจวะนะมามิโลกะลา รักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษาโอวิจาวิติพุทธสังมิลึลือลึลือนมะพะทะ ลืมตาลืมตา
ที่ร้อยห้าห้าใช่ปะ นี่ฮะห้าเจ็ด
ตามพระตามพระ
เอาหนึ่งห้าเจ็ดเตรียมตัวเลยนะครับหนึ่งห้าเจ็ด
นี่ไม่มาแจ้วะเนี่ย จำไม่ได้ไม่มาแจ้วะ
นะ
อืม
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาสิทธิ พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษาองค์สิทธิองค์สิทธิมหาชัยชัยโกระพังสภาเทวามนุสานังมหาสุขังสุวัตติยาสิทธินานามหาคาถาอาคะมายะสิทธิพมมาจนิลายเวสสุวรรณวิษณุกันเจวะนะมามิโลกลายะนะมามิหัง ลืมตาลืมตา
เอาหมายเลขหนึ่งห้าเก้าเชิญด้านหน้าเลยครับ
หนึ่งห้าแปด อันนี้อะไรนะ เนี่ย หนึ่งห้าแปดกัน
ห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปดนี่กำลังเข้า
เอาห้าแปดก่อนห้าเก้าเตรียมตัวโทษที หนึ่งห้าเก้าเตรียมตัว
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุเกสาโลมานาคารัตตาราโจอากาสังสองพุทธสาธุพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิมหาสิทธิ พุทธัง รักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษา
เอาหนึ่งห้าเก้าเชิญฮะหนึ่งห้าเก้า
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสาธุพุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ มหาสิทธิเอหิเอหิพุทโธนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะอะอุพุทโธ อาสเนโตเทวินโททิปิตุงวิโสทายิพุทธังวโอถังธัมมังวโอถังสังฆังวโอถังสัมปติชามินะโมทะนะมะ เดี๋ยวลืมตาลืมตา
หนึ่งหกศูนย์นะเชิญครับหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบเชิญ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ มหาสิทธิเอหิเอหิพุทโธนะโมพุทธายะพุทธัง รักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาคุณพระบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษา
หนึ่งหกหนึ่งเตรียมตัวนะครับหนึ่งหกหนึ่งเดินข้างหน้าเลย ร้อยหกสิบเอ็ดเตรียมตัวนะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุธัมมังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังประสิทธิมหาสิทธิเอหิเอโทนะโมพุทธายะพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาคุณบิดารักษาคุณมารดารักษาคุณหลวงพ่อใหญ่ปู่ฤาษีท่านพ่อแก่ท่านจงรักษาองค์แก้ววิติ
อ่ะหนึ่งหกสองเชิญด้านหน้าเลยครับหมายเลขหนึ่งหกสอง
ตั้งใจ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ มหาสิทธิองค์สิทธิองค์สิทธิมหาเทชัยโภราพังสัพพะเทวามนุสานังมหาสุขังสุรติยาสิทธินานามหาคาถาอาคะไมยะสิทธิพรหมาจะอินลายเวสสุวรรณวิษณุจันเจวะนะมามิโลกบลายะนะมามิหะลักละยันตังสัมป
อันหนึ่งหกสามเชิญด้านหน้านะหนึ่งหกสาม ถ้าเราขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ด้านนอกให้รับทราบโดยทั่วกันว่า วันนี้เป็นวันไหว้ครูของพวกเราวันหนึ่ง โดยเฉพาะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของศิษยานุศิษย์ ดังนั้นก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ให้ศิษยานุศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาเพิ่งมาถึง ก็ขอเชิญด้านใน สำหรับท่านผู้ใดที่จะ มีร่วมจิตศรัทธาที่จะ ทำพิธีครอบครูก็ขอเรียนเชิญ วันนี้ถือว่าเป็นมงคล